สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภานิดาเยลายค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องป๊อปปี้ค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านหนองผักตบโพนเพ็กค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องของขวัญวันเกิดแม่ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ นานมาแล้วมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องป๊อปปี้ เธอเป็นเด็กที่น่ารักมาก เชื่อฟังความพ่อแม่พระบิดามารดา วันนี้วันเกิดของแม่ เธอก็คิดอยู่นาน เอ๊ะจะซื้ออะไรให้แม่ดีนะ แล้วเธอก็คิดอยู่นาน เธอก็ออกจากบ้านโดยเพียงลำพัง แล้วเธอก็ไปพบกับแม่ไก่ ก็ถามแม่ไก่ว่าแม่ไก่จะมีอะไรเป็นของขวัญให้แม่ดีจ๊ะ แม่ไก่ก็ตอบมาว่ากุ๊กกุ๊กฉันจะเอาไข่ไปเป็นของขวัญให้แม่แล้วกัน ขอบคุณค่ะ แต่แม่มีไข่แล้วไม่เอาค่ะ แล้วน้องป๊อปปี้ก็เดินไปอีกก็ไปพบกับแม่วัว ก็ถามแม่วัว ก็ถามแม่แกะอีกเช่นเคยว่า แม่แกะจะมีอะไรเป็นของขวัญให้แม่ดีจ๊ะ แม่แกะก็ตอบมาว่า จะเอาขนเพื่อไปทำผ้าห่มให้แม่แล้วกัน ขอบคุณค่ะ แต่แม่มีผ้าห่มแล้ว ไม่เอาค่ะแล้วน้องป๊อปปี้ก็เดินไปก็ไปพบกับแม่วัว ก็ถามแม่วัวว่าแม่วัวจะมีอะไรเป็นของขวัญให้แม่ดีจ๊ะ แม่วัวก็ตอบมาว่า มอมอฉันจะเอานมเพื่อไปทำเนยให้แม่แล้วกัน ขอบคุณค่ะ แต่แม่มีเนยแล้ว ไปหาคนมีดูสิ ตอนนี้เขาอยู่บนเขานู่นเลยนะ แล้วน้องป๊อปปี้ก็เดินไปก็หวาดกลัว แล้วน้องป๊อปปี้ก็กรีดดังลั่น แล้วน้องป๊อปปี้ก็มีนกฮูกอยู่ตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะบอกให้ว่าเอาอะไรเป็นของขวัญให้แม่ แล้วน้องป๊อปปี้ แล้วนกฮูกก็กระซิบบอกน้องป๊อปปี้ว่าน้องป๊อปปี้ก็ได้ยินอย่างนั้นก็รีบวิ่งไปหาคุณแม่อยู่ที่บ้าน แล้วก็น้องป๊อปปี้ก็บอกแม่ว่าหนูจะมีอะไรเป็นของขวัญให้แม่ดีจ๊ะ น้องป๊อปปี้ก็ตอบมาว่าไข่ใช่ไหมไม่ใช่ผ้าห่มใช่ไหมไม่ใช่เนยใช่ไหมไม่ใช่อะไรเหรอจ๊ะ เข้ามาใกล้ๆน้องป๊อปปี้สิ แล้วน้องป๊อปปี้จะบอกให้ว่า แล้วน้องป๊อปปี้ก็กอดแม่หอมแก้มแม่ แล้วน้องป๊อปปี้ก็บอกว่าสุขสันต์วันเกิดค่ะคุณแม่ขอให้แม่มีความสุขมากๆเลยนะคะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย